ต้องไปเซ็นสัญญาพรีเซนเตอร์นะคะ มาแล้วมาแล้ว และซึ่ง ก็เตรียมใส่รองเท้าไว้ก่อน ยังไม่ได้ปรับรองเท้า คนดูหาย เขาไม่รักเราจริงไง ถ้าเขารักเราจริงเขาก็รอเราแล้ว พี่ฟ้าไม่ได้หายไปไหนหรอก แค่รับโทรศัพท์ คนถูกใจหกล้านแรงปะ โทรศัพท์ไม่ได้ขีดค่ะ พี่ฟ้านี่เฉยๆ เอ่อ รับโทรศัพท์ โทรศัพท์เข้านะคะ คุยงาน หกล้านแตกว่าสั้น รักพ่อนะ เป็นเด็กดีนะคะ ถ้ารักพ่ออย่าดื้อ ไม่งั้นหนูจะโดนไม้เรียว รู้จักไม้แขวนเสื้อไหม ใครบอกว่าเจ็บสุดก็ตอนที่หกล้มตอนเด็ก ไม่จริง แสดงว่ายังไม่เคยโดนไม้เรียวฟาด เป็นรองเท้าที่ฉันก็ยังคงงงๆอยู่นะ ว่าใส่ยังไง รองเท้านี้ใส่ยังไงอะ
จะเอาข้าวไหม
หนูจะสั่งใช่ปะ
พี่เต๋าสั่ง
เอา
เอาอะไร
หนูรองเท้ามันใส่ยังไงวะ เนี่ย มันงงไง ก็คือแฟนคลับซื้อให้ แต่ว่าหาทางออกกับการใส่ไม่ได้ สัญญาว่าจะไม่ดื้อไม่ซนดีมาก แล้วทำไมพี่งงอะ อย่างเงี้ยเหรอ แรงปะ งงไหม งงไหมหนูลองข้างนี้
เส้นเส้นสั้นอะไปข้างหน้าเอาใหม่
เอาใหม่นะ เส้นสั้นมาข้างหน้า
เส้นนี้ไปข้างหลังอย่างนี้
โอเค
อย่าอย่าอย่าทับกันนะอืม
หรอ
ใช่เนี่ย
ทำไมเออมันเป็นอย่างนี้ป่ะ
แล้วอันนี้ไปฝั่งนี้ปะ
แล้วอันนี้ก็ อ๋อ
อ๋อ
โอเค
ถูกแล้ว
ขอบคุณค่ะ มันงงไง
หัวจะปวด เอากะเพราไข่ดาวไหม
เอา
ไข่แดงเยอะเว้ยไข่ดาวเยิ้มๆเนี่ย
มันมีอะไรนอกจากกะเพราไข่ดาวอะ มันงงไง แฟนคลับซื้อให้ก็ต้องใส่ แต่ช่วยซื้อที่มันใส่ง่ายๆหน่อยได้ไหมะ มันเหมือนตอกย้ำว่าเราแก่แล้วอะ หลายๆอย่าง ก็ยังคงงงๆให้ความรัก มันเติบโตในใจ ได้ละใส่ได้ละเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว้า เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู
มีกะเพราทุกคนสั่งกะเพราหมดเลย
กะเพราก็ได้
เอากะเพราหมูสับไข่ดาวนะ
ยี่สิบเจ็ดเองไม่แก่ใช่ไหม ใครบอกแก่ เลิกคุย เดี๋ยวจะใส่ให้ดู ว่าใส่แล้วแล้วสวยด้วย
เดี๋ยวมีอุนิมาส่ง
จริงปะ
จริงแม่ฟงโทรมา
ฮะ
แม่ฟงโทรมาหรือมีอุนิมาส่ง
จริงวะ อุ้ย ดีใจไม่ได้กินอูนิมานานมากนานแสนนาน เมื่อก่อนก่อนที่จะเข้ากองก็คือไปกินทุกวันเกือบทุกวันวันเว้นวัน ฉันเป็นคนรักอูนิ
ฮัลโหลแม่มีอุนิมาส่งเหรอ
ใครอะใครสั่งอูนิมาให้
จริงเหรอ อืม อืม ได้ค่ะแม่
เสร็จแล้ว อ่ะทุกคนดูสวยไหม
ได้ค่ะได้
สลับกล้องยังไง
โอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวยไหม
บ๊ายบายค่ะ
น่ารักปะ แคปเร็วจุมปุจุมปุจุมปุ คืองงตอนพันสายไง น่ารักไหม สวยเห็นไหม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับรองเท้าสวยๆนะ ใส่แล้วนะ เดี๋ยววันนี้จะใส่ไปเซ็นสัญญาพรีเซนเตอร์ เมื่อกี้พี่แวนโทรมาแล้ว ว่าเดี๋ยวเรามีไปเซ็นสัญญาก่อนไปแต่งหน้า วันนี้ก็มีทั้งหมดสามอีเวนต์ด้วยกันนะคะ ฝากทุกคนติดตามด้วย มีไลฟ์สดตอนหนึ่งทุ่ม แล้วก็มีไปออกรายการตอนบ่ายสาม
แต่ต้องไป
เขาสวีทกันแน่เลย
อะไรอ่ะ
Hi
ไม่เดี๋ยวสักไปก็ไปได้นะ
ไปไหน
แต่งหน้าทำผมไง
เขาจะให้พี่ออกไปเซ็นสัญญา
เซ็นสัญญาก่อนใช่ไหม
ใช่
อ๋อแล้วจะทันเหรอ
ก็เซ็นเสร็จแล้วก็กลับมาแต่ง
อ๋องั้นจะไปเซ็นสิ
รอพี่แวนนะ
อ๋อ
พี่แวนกำลังออกมาประมาณยี่สิบนาที
บ้านนี้เป็นบ้านแบบรักต้นไม้นะ
โอ้ย ถือว่าไปลงรองพื้นก่อนทิ้งกันได้ไหมไหม
มึงไม่น่าให้ลงรองพื้น
มันจะเหมือน
ก็จะหน้าแห้ง
มันจะแห้งไหม
หน้าแห้งไปเซ็นสัญญาเหรอไม่ได้หรือเปล่า
<laughs> ไม่แต่ว่าพี่ใส่แว่นใส่แมสไป
ได้
เขาบอกยังว่าจะให้ทำฟาร่า
ใช่แต่ว่าไม่มีแฮร์เนี่ย
มีนี่ไงเอาไปเลย
มีใช่ไหม
ฝากไว้เลย ใช่ไหม ใช่แหละ
สั้นไปไหม
โอ้โห
สั้นๆก็ได้ไม่เป็นไรหรอกมั้งไม่รู้เหมือนกัน
concern ว่าฟาร่า
เออเขา
ไม่รวบแล้วนะรวบไปหลายครั้งละ
ใจอยากรวบแต่เขาแบบ request มาไง
ใช่เขา request ตั้งตั้งนานแล้วสวยไหมเป็นหม่อมหมีนะเนี่ย
เจอกัน
ครับ
พี่ฟ้าอ่านจะตามไปเชียร์ถึงอินโดไปเลย อ่ะ หนูฝากถือแป๊บนึงพี่เข้าน้ำก่อน อยากทิ้งคนดู
สวัสดีค่ะ เอ็นดู อันนี้ทำอะไรกันครับทุกคน อันนี้มีคนส่งมาให้ น่ารักมากเลย มี Care Bear ด้วยนะคะ สองตัว น่าจะเป็นของเพชรตัวหนึ่งกับของชาล็อตตัวหนึ่ง แล้วก็มีตุ๊กตาอีกตรงนู้นในถุง ที่ไม่เอาออกมาห้องเก่าเนี่ย เพราะว่าไม่รู้ว่าจะไว้ตรงไหนนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือย้ายเสร็จทุกอย่างละ ก็จะเอาน้องออกมาสูดอากาศหายใจ โปโปปะ ถ้าโปโปเดี๋ยวปิด หมีน่าใช่ รู้ไหมว่าตอนที่อยู่โรงเรียนอะ ชาเป็นตัวสีขาว แล้วเพื่อนอีกสองคนอะเป็นอีกสองสี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆ แล้วก็พลังบวกจากทุกๆคน พูดแล้วจะร้อง เมื่อคืนสิงทวิตเตอร์ถึงตีสี่เลยก็ อืม เรื่องไม่ดีก็ปล่อยผ่าน โฟกัสแต่ความสุข
ให้เพราะรัก Love is only time
นั่งรถไฟไปไหนหรอ อยากกินพะโล้เดี๋ยวจะโดนซวบ
ซวบคือโอ้ยไม่มีที่แช่
ซวบคืออะไร
ไม่เดี๋ยวแช่ไว้ก่อนเลย
จะถามว่าซวบคืออะไรหรอ เขารู้หรือเปล่าว่ากาวคืออะไรทุกคน ยินดีกับบัณฑิตขอบคุณนะคะ
เอียงน่ารักน่ารัก
เลิกแซว เลิกแซว พ่อผู้ไม่รู้อะไรสักอย่าง หมอลำสิ้นเดือนไปค่ะ จะไปขายของ
ขายลูกชิ้น
ขายลูกชิ้น ขายลูกชิ้นไม่เอาขายน้ำดีกว่า รอบที่แล้วขายยำก็โดนบอสลวก
เดินซั่วเหรอ
<laughs> ใช่ เมื่อคืนเจอพี่แดดเดียวด้วย เจ็บเป็นทอนซิลอักเสบ <coughs> แต่เมื่อกี้ตรวจโควิดแล้วนะคะ ไม่ได้เป็นค่ะ ตอนแรกคิดว่าเจ็บคอโควิด แต่เปล่าจ้า เป็นทอนซิล นี่ อืม หนึ่งขีด ยังรอดอยู่ เลิกแซว เลิกแซวจ้ะมา เลิกแซว พี่ฟ้าบอกถ้าจีบจะทำไงเหรอ รอ แซวกันเก่ง พะโล้เป็นไงบ้างเหรอ นี่ไงเขาส่งรูปมาแล้ว เดี๋ยวนะ
มันไม่มีที่จะเปิดกระเป๋าเลยอะ
กระเป๋าใหญ่ใช่ไหม
อืมทั้งใหญ่ทั้งเล็กเลยอะ
ตรง ปลายเท้าไหมล่ะ เนี่ย
ใช่
แล้วหนูค่อยลงฝั่งนู้นฝั่งเดียว
เป็นอากาศใช่ไหม
ตั้งได้ปะตรงนี้ เออ ตั้งได้ สรุปชาเปิดด้อมสาม ต้อง ต้องถามแอดมินกับแม่พง
เราอยากเปิดกันนะแต่ไม่รู้แอดมินจะไหวกันหรือเปล่า
ใช่ โทรศัพท์ไหวอยู่นะคะ โทรศัพท์อันเก่าอ่ะ ถ้าจะเปิดด้อมต่อไปอ่ะทุกคนจะใช้โทรศัพท์เครื่องเก่าอ่ะในการจะในการเข้าด้อม แต่เครื่องนี้อาจจะเอาเป็นด้อมหนึ่งเป็นหลัก อยากดูพะโล้อ๋อใช่ใช่ลืมแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะพะโล้น้องนอนอยู่อ่ะทุกคนนี่เห็นหน้ามันไหมนี่เห็นหน้ามันไหมนี่นอนกับหมีด้วยมันรักหมีมากกว่าแม่มันอีกมีตัวอ้วนท้วม นี่นอนหันตูดให้ นี่นี่ตาลาตาลาอืมหมันไส้นี่จะเข้าบ้านค่ะ แต่ว่าลืมไปว่าตัวเองก็ไม่ได้ผอมเลย แล้วรูมีอยู่แค่เนี้ย งง <laughs> ก็ตายอะไรนะเหมือนควายงงมาก
โอ้
พาโลกลายเป็นดาราท่านหนึ่ง แม่น อ๋อ แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะ แฟนคลับส่งพระพิฆเนศมาให้ขอบคุณนะคะ อันนี้เป็นปางปางสำเร็จหรือสักอย่างที่แบบ เออ นี่จะเก็บเอาไว้ในกระเป๋า
จะอ้วกคืออะไรอ่ะ
พระพิฆเนศ
ใครให้มาแฟนคลับเหรออันนี้คือให้พงให้พระกันแล้วเหรอ
ก็ตั้งแต่ขอนแก่นได้มาสามองค์ก็คือแบบ เอาไว้ไหนก่อน แต่ว่าเอากลับห้องเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน แล้วก็จะบอกว่าชาล็อตแพ้ลิปอันนี้นะคะ แพ้ลิปดีออแต่ว่าต้องใช้เพราะไม่มีใช้
เขาบอกมาว่าเราอยู่นี่กี่วันอะ
ถึงสิบหกวะ
ที่จะได้
เดี๋ยวจะเอาไว้ในกระเป๋า เดี๋ยวต้องไปซื้อกระเป๋าตังค์แบบกระเป๋าตังค์จริงๆอ่ะ เพราะว่าอันนี้มันแบบใส่บัตรแล้วมันนั่น ใส่ไม่ได้ นี่แล้วก็มีอันนี้ด้วย เมื่อวานรับปริญญานะคะ อ๋อ เมื่อวานรับปริญญามีคนให้ทองคำแท่งด้วย ขอบคุณมากนะคะ ตกใจมาก ก็เลยฝากป๊าป๊าเอาไว้ที่บ้าน กลัวหายไว้ในตู้เซฟ ป๊าป๊าก็ตกใจ ป๊าป๊าฝากขอบคุณทุกคนที่เอ็นดู แล้วก็ support ชาล็อตด้วย เหมือนจะมีสีนี้นะ พวกเธอทำการบ้านกันเหรอ จะเก็บพระพิฆเนศไว้ในนี้ในกระเป๋า อันนี้ไว้เดี๋ยวเอาไว้ในเครื่องสำอาง มันก็มีหมวกด้วยนะ หมวกแฟนคลับให้มาของแก๊งพลังใบ ของเยอะมากเลย เยอะไปหมดแล้ว ชอบที่สุดก็แค่แบร์ค่ะน่ารัก
เขามี Wi-Fi ให้ไหม หนูคิดว่า
หนูว่ามี แต่ต้องขอ ยายมาลีให้ของขวัญอะไร นั่นน่ะสิ ยายยังไม่ให้เลยค่ะ มาดามยังไม่ให้เลย ใครถ่ายรูปอ่ะ
น่าจะน้องบ้างที่ถ่ายรูปกินกาแฟไปปวดหัวเลยอ่ะ
นอนพักปะ
ตึงเลย
จะสอบแล้ว สู้ๆนะคะ ยายมาลียังไม่ให้ของขวัญค่ะทุกคนค่ะ ยังไม่มี Care Bear เสียอะไรบ้าง โอเค อย่างนี้แหละน้องจะได้แบบไม่โป๊ตอนนี้มี Care Bear ตัวใหญ่ที่เป็นหลายๆสีที่ว่าที่ว่าเป็น limited แล้วก็ แล้วก็สีชมพูสองตัว แต่ว่าจะขอเปลี่ยนกับยายเพชรนะคะ จะให้สีชมพูยายเพชร แล้วก็สีม่วงขอ ไปยึด แซด โฟร์ จะโดนจับไหม เหมือนแม่ชี ก็มันโป๊ไง นุ่งขาวห่มขาว แมนแล้ว เอาปากลอยไปเลย สีกาชา หยุด วันนี้ทำอะไร วันนี้ไลฟ์ค่ะ ตอนสองทุ่ม อย่าลืมไปดูนะคะ ไลฟ์หลังพี่ฟ้าเลย ว่าวอีสานแน่ ว่าวบ่เป็น เมื่อวานเจอขอบคุณนะคะ อ่านเม้นจะยอมลุกไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำได้แล้วค่ะ ไลฟ์ที่ไหน ไลฟ์ใน TikTok ค่ะ
เด็ก พวกนี้ป่านนี้ไม่รู้ไปอาบน้ำอีก
แรงตาย ใช้แรงตายหรือว่าแรงอีสาน ต้องเหลือกสักอย่างหนึ่งนะ
หมดละมีอะไรละ
พูดเหนือ
อ๋อจะเช็ดตา
อู้เหนือได้ น้องอยาก น้องอยากกินแกงหอย ช่วงที่ดูละครยาย่าที่เล่นเป็นกลิ่นกาสะลองอะ ที่เล่นเป็นแฝดอะ โอ้โห นั่นอยากพูดเหนือได้บ้างเลย น้องจะยะแกงหอย ปี้บ่ต้องมาอู้เน้อ พี่ฟ้าเก็บของค่ะทุกคน ทำท่าทางเหมือนยายมาลี ทำไม่ได้ อ่านไม่ทันอะ อยากอู้เหนือได้อะ อู้กำเมือง เปิ้นบ่ต้องมายะน้องเน้อ เดี๋ยวเดี๋ยวหาหาก่อน หาก่อน เออ
เสร็จแล้ว เหนื่อย ไปเก็บของมา โอ้คนดูไม่ลดเลยอะว้ายแบตจะหมดแรงมาก
โดนแย่งแล้วค่ะ
เรียกแล้วเหรอ
ไม่โดนแย่ง
อ๋อ
โดนแย่งแล้ว
เรียกว่าโดนเรียกแล้ว
ต้องรีวิวของนี่นาวันนี้
ถ่ายโฟมยัง
โฟมอะไรอ่ะ
โฟมล้างหน้า
ไม่มีนะ
ห้องหนูเหลืออะไร
ไฟเบอร์อีกตัวหนึ่งไฟเบอร์ชามะนาวกับ โสมที่ต้องแก้ แล้วก็ Blind the Wing เอ้ย Blind Wing
ทุกคนพี่ฟ้าต้องลงไลฟ์แล้วนะคะ เพราะว่า ไลฟ์นานแล้วแล้วเดี๋ยวก็ต้องเตรียมตัวเขาเรียกก็ต้องลงไปเลย อาจจะของงีบสักสิบนาที เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ เดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่นะ ขอบคุณสำหรับของขวัญทุกชิ้นเลยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย